บุรีรัมย์ยูไนเต็ดยืนยันผลตรวจโควิด -19 รอบ 4 เป็นลบทั้งทีม สวัสดีครับเปากี้สารใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกโตโยต้าไทยลีกยืนยันผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ของนักเตะทั้งทีมรอบที่ 4 มีผลเป็นลบทำให้พร้อมกลับมาทำการแข่งขันอีกครั้งในสุดสัปดาห์นี้อย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้ทัพปราสาทสายฟ้าต้องถูกเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันออกไป 2 นัด จากการที่อักบาอิสมาตุลเยฟ มิดฟิลด์ชาวอุซเบกิสถาน ถูกตรวจพบเชื้อโควิด -19 ก่อนไทยลีกกลับมารีสตาร์ทเพียงแค่ 1 นัดเท่านั้น จึงทำให้นักเตะทั้งทีมถูกสั่งกักตัว 14 วัน และตรวจหาเชื้ออีก 2 รอบ ที่สุดแล้วการตรวจหนที่ 4 ในวันที่ 22 กันยายน สโมสรยืนยันว่านักเตะทีมงานสตาฟและบุคลากรทุกคนมีผลเป็นลบทั้งทีม และสามารถแยกย้ายกลับไปพักผ่อนที่บ้านได้แล้ว โดยทีมจะลงเล่นในเกมสุดสัปดาห์นี้อย่างแน่นอน สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี 6 แต้มจาก 4 เกมแรก และมีโปรแกรมเปิดสนามช้างอารีนารับการมาเยือนของสุพรรณบุรี FC ในวันเสาร์ที่ 26 กันยายนนี้ เวลา 20 นาฬิกา เมื่อวันที่ 22 กันยายน บริษัทไทยลีกจำกัด ประกาศวันแข่งขันใหม่สำหรับการแข่งขันไทยลีก 1 และ 2 ถูกเลื่อนเมื่อวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมา โดยคู่แข่งระหว่างราชบุรีมิตรผล FC พบทรูแบงคอกยูไนเต็ดจะแข่งขันในวันเสาร์ที่ 10 ตุลาคม เวลา 18 นาฬิกา ณ สนามมิตรผลสเตเดียม ขณะที่คู่แข่งขัน BG ปทุมยูไนเต็ดพบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะแข่งขันในวันเสาร์ที่ 10 ตุลาคม เวลา 19 นาฬิกา ณ สนามลีโอสเตเดียม ส่วนคู่แข่งระหว่างขอนแก่นยูไนเต็ดพบกับสโมสรฟุตบอลราชนาวี จะแข่งขันในวันเสาร์ที่ 10 ตุลาคม เวลา 19 นาฬิกา ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ทั้งนี้ในส่วนของเกมตกค้างอีกหนึ่งนัด ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและขอนแก่นยูไนเต็ดจะมีการแจ้งให้ทราบอีกครั้ง